รถแห่มันก็ไหลไปเรื่อย เต้นไปเรื่อย โยกไปเรื่อย ได้กำลังขาพี่
ตอนไห้บ้านอยู่บางแคเพราะฉันแปลเครื่องกับได้เงียบพอมาเงียบบางแคเลยพี่ก็ไม่ขึ้นกับพี่ใจแน่บ่เงียบ
เดินไกลก็ไม่เหนื่อยพี่ มันมีเสียงเพลงอะมีดนตรีอะมันไปเรื่อยๆอะมันเหนื่อยก็แค่พัก พักแป๊บเดียวก็หายเหนื่อยแล้วพี่ มันก็เต้นต่อได้
อืม
ได้อรรถรสดีพี่ เพลงด้วยเพื่อนด้วย คนรอบข้างด้วย
อืม
ก็เลยแบบโชว์ฝีไม้ลายมือสักนิดหน่อย
อืม
ได้ความมันพี่
ประมาณนั้น
สนุก มีความสุขอะพี่ อรรถรสในชีวิตอะมันจะได้ไม่น่าเบื่อ
เฮาสิฆ่าเฮาทิ้งแม่งทั้งสองเหตุผลต้องบอกขึ้นดอรับรองจังในน้องก็ยอมทุกประการหันไปผัวก็พังประตูห้อง